อีกหนึ่งสาวที่ก็ป๊าป๊าก็ต้องห้ามปล่อยปละละเลย มาลูกมา ตาอันย่าละ มา โอ้ไม่มีใครเขาละเลยหนูเลยสักคนจริงๆป้าก็รักหนูเหมือนเดิม ทุกคนก็รักหนูเหมือนเดิม เข้าใจไหมลูก ไม่มีใครเขาละเลยอันย่าแน่นอนนะ โอ้โหไม่ต้องฟ้องลูกไม่ต้องฟ้อง โอ้ยอันย่าเอ้ยจริงๆอันย่าเป็นเด็กน่ารัก ไม่มีใครว่าอันย่าเกรี้ยวกราดเลย ดูสิ เดี๋ยวนะ หรือว่าจริงๆแล้วที่มาง้อเพราะว่าโดนแย่งที่ บอกความจริงมา นั่นไง หลักฐาน นั่น นั่น เห็นอ้อนอันย่าไม่ได้ นั่น นั่น มาละ นางเห็นอันย่าละ เห็นอันย่ามาอ้อนผมไม่ได้ นางก็จะวิ่งมาเหมือนเดิม เหมือนกัน และกำลังจะทะเลาะกัน หยุด สโนว์หนูไม่คิดจะห้ามทับเลยเหรอ?